โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online alicization Rising Steel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมนะจะเป็นการรีวิวกาชาใหม่ที่มันได้เข้ามาสู่เกมนะครับผมนะ ก็วันนี้วันจันทร์เนาะก็อย่างที่ผมได้บอกไว้ในคลิป สุ่ม Sinon ว่าเดี๋ยวมันจะมีอีกกาชาหนึ่งเข้ามาคือจะเป็นกาชา Sinon ล้วนนะครับผมนะ ซึ่งตัวละครในนี้ผมบอกก่อนเลยว่าใช้ได้เกือบทุกตัวนะครับผมนะแต่ว่าความน่าใช้เดี๋ยวผมจะไปบอกอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมนะเป็นตัวตัวไปนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะครับผมนะ ซึ่งตัวละครหลักในตู้นี้ก็รู้ๆกันอยู่แล้วคือจะเป็น Sinon ธาตุมืดตัวใหม่นะครับผมนะโอเคมา อันนี้ผมขอไม่แปล skill แล้วกันนะทุกคน แนะนำให้ไปย้อนดูคลิปรีวิว Sinon ธาตุมืดนะครับผมนะเพราะผมแปลไว้แล้วนะครับผมนะ ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูในคลิปนั้นกันเอาเองแล้วกันเนาะผมจะบอกคร่าวๆว่า Sinon ตัวนี้นะครับผมนะ อ่า partner นะครับผมนะเออ special partner มันคือลีฟานะครับผมนะอ่าแล้วก็จะเมเอ่อเมื่อเป็นหัวทีมจะบวก Magic Attack ให้กับตัวละครธาตุมืด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ถ้าเป็น member จะบวกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ต่อไปนะผมนะ Sinon ธาตุน้ำนะครับผมนะสำหรับ Sinon ธาตุน้ำตัวนี้นะครับผมนะ ก็ skill เนาะจะเป็นการเอ่อ skill แรกจะเป็น skill B นะครับผมนะจะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวแล้วก็บวก Recollection Field ธาตุน้ำบวกหนึ่งแล้วก็จะ Incarnate Break ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็คือ break skill ฝั่งข้าม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ skill ที่สองเป็น skill A เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวสร้างความเสียหายเพิ่มเติมใส่ศัตรูนะครับผมนะ skill สามเป็น skill Enchant Mode นะครับผมนะเมื่อเข้าสู่ Enchant Mode แล้วนะครับผมนะ Incarnate Break จะเพิ่ม หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn สำหรับตัวละครตัวนี้มันเหมือนบังคับให้เราพอเปิด Enchant Mode ปุ๊บอะเหมือนมันบังคับให้เราใช้ skill B เลยนะครับผมนะเออเพราะว่ามันเพิ่ม break แค่ turn เดียว ซึ่ง Enchant Mode เราเข้าสอง turn เนาะเออ ก็ไปอยู่ที่การใช้ของแต่ละคนแล้วกันเนาะ ส่วน Incarnate Skill นะผมนะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวแล้วก็จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องธาตุน้ำเป็นเวลาสาม turn นะผมนะ ประมาณนี้เนาะสำหรับ Sinon ตัวนี้นะผมนะ ก็ถามว่าน่าใช้ไหมสำหรับตัวผมแล้วก็น่าใช้อยู่นะผมนะแต่ว่าไม่ได้น่าใช้อะไรขนาดนั้นนะสำหรับตัวละคร Sinon ตัวนี้เนาะแต่ถ้าพูดถึงเอ่อ ความ limited ของตัวละครผมว่ามันน่าเก็บเพราะว่าตัวละคร Sinon เอ แอล โอ เนี่ยนานๆทีมันจะมีนะครับผมนะเออ อันนี้ผมขอบอกก่อนว่าผมจะไม่พูดถึงตัวละครฟรีที่มันเข้ามานะเออเพราะว่าตัวละครฟรี Sinon ก็มีเหมือนกันแต่ผมจะไม่พูดถึงตัวนั้นนะ ผมจะพูดเฉพาะตัวละครกาชานะผมนะตัวละครกาชาก็คือก็คือส่วนของกาชาฟรีก็คือส่วนของฟรีนะผมนะเออผมจะไม่พูดรวมกันนะไม่งั้นอาจจะทำให้คนเขาสับสนได้นะผมนะ Sinon ตัวนี้ก็นับว่าเป็นตัวเดียวในตัวกาชาที่เป็น เอ แอล โอ เนาะผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีหรือเปล่าแต่อาจจะมีก็ได้นะผมนะน่าจะมีน่าจะมีน่าจะมีเข้ามาเพิ่มแน่นอนเนาะ Sinon ตัวนี้ก็ ถ้าใครหาก็หาได้ใช้ได้นะผมนะเออต่อไปเป็น Sinon ธาตุลมเนาะสำหรับตัวนี้จะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวสกิล C นะครับผมนะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวแบบ medium เองนะเบาๆนะผมนะสร้างความเสียหายต่อเนื่องธาตุลมเป็นเวลาสาม turn แล้วก็ชาร์จสกิลขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะ ก็คือที่มันโจมตี medium เพราะว่ามันมีสกิล สร้างความเสียหายต่อเนื่องเป็นเวลาอีกสาม turn นะผมนะก็คือมันเอามาทดแทนในนี้เนาะ ก็ โอเคอยู่นะผมนะส่วนสกิลที่สองเป็นสกิล A โจมตีแบบ Extra Strong เนาะโจมตีเป้าเดี่ยวแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมใส่ศัตรูแล้วก็ชาร์จสกิลขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะโอเคสกิลที่สามเป็นสกิล E นะผมนะเป็นสกิล buff เนาะก็คือจะเป็นการ buff Attack ฝั่งเราขึ้นมาทุกตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะครับผมนะผลของสกิลจะถูกเริ่มใช้เลยหลังจากใช้สกิลเนาะเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเรา buff เนี่ยถ้าเป็นสกิลอื่นที่ไม่ได้เขียนแบบนี้คือมันจะไป buff turn หน้าไม่ได้ buff turn นี้นะแต่อันนี้มันคือ buff turn นี้เลยนะผมนะแล้วก็จะบวก Recollection Field ธาตุลมบวกหนึ่งเนาะ Incarnate Skill จะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะผมนะแล้วก็จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องธาตุลมเป็นเวลาสาม turn แล้วก็จะบวก Special Recollection Field บวกอีกสามเนาะเพราะว่า Sinon ตัวนี้นะครับผมนะถ้าเก็บเกจ Recollection Field ครบเนี่ยมันจะเปลี่ยน field ให้เราทันทีนะผมนะสำหรับ Sinon ตัวนี้เนาะถ้าจำไม่ผิดนะผมนะถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยแต่ผมว่าน่าใช่แหละ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ออกมาเอ่อหลังจาก ตู้ Asuna มั้งรู้สึกน่าจะหลังตู้ Asuna นะ หลังตู้ Asuna ธาตุลมนะครับผมนะโอเค สำหรับตัวละครนี้ถามว่าน่าใช้ไหมก็น่าใช้อยู่เหมือนกันนะผมนะสำหรับตัวละคร Sinon ผมว่ามันน่าใช้ทุกตัวแต่ว่ามันอยู่ที่สถานการณ์ว่าเราจะเอาไปใช้ใน สถานการณ์ไหนนะครับผมนะเอออันนี้มันก็แล้วแต่กันเนาะ ต่อไปนะผมนะเป็น Sinon ธาตุแสงตัวนี้น่าใช้อยู่นะครับผมนะผมบอกเลยว่าตัวนี้น่าใช้อยู่ถ้าใช้กับ Alice อมาโยริผมว่าเก่งมากนะครับผมนะมาเรามาดูสกิลกันนะผมนะสำหรับ Sinon ตัวนี้เนาะจะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวแบบ medium เหมือนเดิมนะผมเห็นปะโจมตีแบบ medium แต่ว่ามันมีสร้างความเสียหายต่อเนื่องธาตุแสงเป็นเวลาสาม turn นะครับผมนะมันเอามาเนี่ยมันเอามาต่อเนื่องจากตรงนี้เนาะแล้วก็จะชาร์จสกิลขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะ สกิลที่สองนะผมนะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวแล้วก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมใส่ศัตรูนะผมนะสกิลที่สามเป็นสกิล Enchant Mode นะครับผมนะก็คือจะเข้าสู่ Enchant Mode เนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ พอเข้าสู่ Enchant Mode แล้วนะครับผมนะ ก็คือจะเอ่อเปลี่ยนจากสกิล C เป็นสกิล B นะครับผมนะเออก็คือมันจะเปลี่ยนจากสกิล C เป็นสกิล B จากเปลี่ยนจากธนูเป็นปืนนะครับผมนะเออเอฟเฟกต์ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าตัวนี้ผมเองก็ยังไม่ได้ปั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก C เป็น B แล้วก็เปลี่ยนเบรกเบรกได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเข้าสู่ Enchant Mode สกิลสองจะถูก buff ความแรงสกิลสามจะ เอ่อเป็นการโจมตีเนาะโอเค Incarnate Skill นะผมนะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะผมนะสร้างเอ่อ ใส่เป้าเดี่ยวเออแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะผมนะโอเค Sinon ตัวนี้น่าใช้ถ้าใช้กับ Alice อมาโยริจะเก่งนะครับผมนะเออ ต่อไป Sinon ตัวนี้นะผมนะสำหรับ Sinon ตัวนี้ถ้าใครอยากจะเปิดหา Ordinal Battle เอ้ย Ordinal Scale ก็น่าใช้อยู่นะผมนะแต่ว่า ผมว่ามันมีตัวละครที่เก่งกว่ามันอะ เออ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะ Sinon ตัวนี้แต่ว่ามันมีตัวละครที่เก่งกว่ามันอะก็ลองดูแล้วกันเนาะใครสายโอ Sinon แล้วอยากได้ครบทุกร่างก็แนะนำให้เปิดนะผมนะ Sinon ธาตุดินตัวนี้เก่งอยู่นะผมนะเพราะว่ามันเป็นตัวเคลียร์มอนที่ไวมากนะผมนะเออเคลียร์มอนไวไม่พอยังลด Attack สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะผมนะสำหรับตัวนี้เนาะ ก็ ใช้ได้เก่งนะผมนะเพราะว่าผมเองก็ใช้อยู่สำหรับ Sinon ตัวนี้เนาะ อ่ะไอตัว Sinon ตัวนี้ธาตุแสงอีกตัวหนึ่งนะผมนะเออ Sinon ตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะผมนะเป็นตัวเคลียร์ monster ที่ไวนะผมนะสำหรับธาตุแสงตัวนี้นะ เออเก่งกันนะตัวนี้ผมใช้อยู่เหมือนกันสำหรับ Sinon ตัวนี้เนาะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้หยิบออกมาใช้เพราะว่าตัวละครธาตุแสงมันเยอะมากนะผมนะไม่ว่าจะเป็น Asuna ตัวใหม่ Kirito ตัวใหม่อีดิทตัวใหม่ธาตุแสงเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากนะผมนะทำให้ผม ไม่ค่อยได้หยิบ Sinon ตัวนี้ออกมาใช้สักเท่าไหร่นะครับผมนะเออแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับผมนะเพราะว่า Incarnate Skill มันเป็นการโจมตีทุกตัวนะครับผมนะ ส่วน Sinon ตัวนี้เป็น Sinon ตีแรงนะครับผมนะถ้าใครเห็นคลิปที่ผมฉลองครบรอบ หนึ่งพัน ปีแล้วผมปั้นมันขึ้นมาเนี่ยก็คือใช้ได้อยู่นะผมนะ ใช้ได้อยู่สำหรับ Sinon ตัวนี้นะผมนะเพราะเป็นตัวที่โจมตีแรงนะครับผมนะมันมาคู่กับเอ่อ Kirito จี จี โอ นะครับผมนะเออ Kirito จี จี โอ นะแต่ว่า มันมันเก่งกว่า Kirito จี จี โอ หลายเท่าเลยอะ <laughs> ผมก็เองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคิดตรรกะยังไงให้ Kirito จี จี โอ โคตรกระจอกเลยนะครับผมนะเออจริงๆนะ Kirito จี จี โอ ถ้าใครได้มาไม่ต้องไปปั้นมันนะผมว่าไปปั้น non elemental ตัวอื่นดีกว่านะผมนะเออแค่นั้นแหละ ตัวละครทุกตัวใช้ได้หมดนะผมนะอยู่ที่สถานการณ์ว่าเราจะเอาไปใช้ที่ไหนแต่ว่าถ้าจะให้แนะนำเลยจริงๆก็คือเปิดหา Sinon ธาตุมืดจะดีสุดนะผมนะเออ ตัวรองลงมาก็จะเป็น Sinon Enchant Mode ธาตุแสงเนาะที่จะให้เปิดหานะผมนะเอออันตัวนี้เนาะแล้วก็จะเป็น Sinon ธาตุลมนะผมนะ ประมาณนี้เนาะสามตัวหลักนะผมนะที่จะอยากให้เปิดหาส่วนตัวอื่นก็แล้วแต่ละกันนะ มาเรามาดู step กันดีกว่าเนาะเอ้ยเดี๋ยวก่อนกาชานี้เข้ามาแค่สองวันเนาะเข้ามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดบ่ายโมงถึงวันที่ยี่สิบสามนะผมนะ ถึงวันที่ยี่สิบสามตอนเที่ยงห้าสิบเก้าก็จะออกไปเนาะ กาชานี้เป็นกาชาสุดท้ายของ Sinon ธาตุมืดนะผมนะ โอเค step step หนึ่ง step สามนะครับผมนะเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า diamond step สอง step สี่ step หกนะครับผมนะสองร้อยห้าสิบ diamond และ step ห้า step เจ็ดการันตีสี่ดาวนะครับผมนะหรือมากกว่าหนึ่งตัวนะครับผมนะ step แปดจะอัป rate สี่ดาวอีก หนึ่งจุดห้า เนาะ สำหรับ rate Sinon ธาตุมืดนะผมนะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะผมนะเยอะมากนะผมนะ Sinon ตัวอื่นจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมนะเออ ส่วนตัวที่เหลือก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะผมนะน้อยมาก rate สี่ดาวนะครับวันยิ่งน้อยนะครับผมนะเพราะว่าตัวละครมันเยอะขึ้น rate ตัวละครมันก็เลย น้อยลงเรื่อยๆนะครับผมนะเออ เนี่ยออกถึงยูกิอะนะโอเค ซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่ได้ Sinon จากตู้นี้ ผมจะมาสุ่มตู้นี้ต่อนะครับผมนะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมอยากได้ตัวละครธาตุมืดเอามาเสริมทีมมากกว่าที่จะไปหาสุ่ม สุ่มหา Sinon ล้วนนะครับผมนะ เออ ผมอยากได้ตัวละครธาตุมืดมากกว่า เพื่อจะมาเอาเอามาลงอีเวนต์ด้วยนะครับผมนะ เออ โอเคมา เดี๋ยววันนี้เริ่มจากอันนี้ก่อนนะครับผมนะ สุ่มฟรีครั้งหนึ่ง วันนี้ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。かしこまり。バーストエレメント。
ปึ๊บ ไม่มีอะไรอยู่แล้ว โอเค มา เราจะมาตู้ Sinon ล้วนเลยนะครับผมนะ รอบเดียวพอจัดไปนะครับผมนะ ผมสุ่มแค่รอบเดียวพอแล้วสำหรับ Sinon ไม่ไม่ไม่น่ามีอะไร
お待たせいたしました。何階をご利用でしょう
ผมเท่าที่ดูแล้วนะ ไม่น่ามีอะไรนะครับผมนะ
か。かしこまりました。バーストエレメント。
ไม่ไม่น่ามีอะไร เท่าที่ดูนะ เท่าที่ดูเอฟเฟกต์จากการออกของมันแล้วนะครับผมนะ ไม่น่ามีอะไรจริงๆนะครับผมนะ ไม่มีอะไรจริงๆด้วยแล้วผมนะ โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ตู้ Sinon ล้วนนะครับผมนะ สำหรับตู้ Sinon ล้วนก็ เอ้ย ไม่ใช่ตู้ Sinon ล้วน ตู้ธาตุมืด Sinon นะผมนะ ก็อย่างที่บอกไปว่าในเนี้ยมันมีตัวที่ผมอยากได้อยู่นะผมนะ สำหรับรหัสรองเนาะก็จะมี Sinon อย่างแรก แล้วก็จะเป็นแกเบรียล Kirito ดาบคู่นะผมนะ ตัวอื่นไม่ค่อยอยากได้แล้ว ส่วนตัวอยากได้สามตัวหลักเนาะ เออ มา เอามาเสริมทีมสักหน่อยก็คงจะดี เฮ้ย ไม่มาเลยอะ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
เฮ้ย มันก็จะแปลกๆหน่อยนะที่มันไม่มาเลยนะครับผมนะ
かしこまり。バーストエレメント。
ดวงหายไปอีกแล้วนะครับผมนะ โอ้โห โอ้ย รอบสุดท้ายละ รอบสุดท้ายละนะครับผมนะ เออ ผมไม่เอาถึงสุ่มถึง step ห้าหรอก ไม่เอานะครับผมนะ มันเปลือง Diamond Cube นะครับผมนะ ผมเอาถึง step นี้พอแล้วนะครับผมนะ อยากเก็บ diamond เอาไว้ทำอย่างอื่นต่อนะครับผมนะ เออ ไม่น่ามา
お待たせいたしま。
เท่าที่ดูแล้วไม่น่ามานะทุกคน
かしこまりました。バーストエレメント。
เออ โอ้โห เกลือเลยอะทุกคน เกลือยับมากเลยอะ โอ้โห ยับมาก ยับจริงๆ โอ้โห โอ้โห เซ็ง อีกแล้วนะครับผมนะ บรรยากาศแบบนี้กลับมาอีกแล้วนะครับผมนะ เฮ้ย น่าจะมา อันเนี้ย
お待たせいたしました。
น่าจะมา
何階をご利用でしょうか。かしこまりました。バーストエレメント。
อันเนี้ยน่าจะมา ถ้าให้เดานะ อืม ทำไมมึงไม่ไปออกตู้นู้น ทำไม เออ ข้ามเลยแล้วกัน Kirito ดาบคู่ออกมาเลย จบ
始めるか。
โอ้ โอ้
こっちも奥の手を出させてもらう。整合騎士長
อะไรวะเนี่ย ลุงเบอร์คูลี่ออกมาทำไมวะเนี่ย
メルクーリシンセシスワン、
ไม่อยากได้
参る。で
โอ้ ไม่อยากได้ ไม่เอา
恨むなよ。
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะทุกคน ผมมีอาวุธมันด้วยนะ
くらえ。
โอ้ โอ้ ตายแล้ว
負けてやるわけにはいかねえな。
โอ้โห
よし。
โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ย ไม่ได้อะ อะไรวะเนี่ย ไม่อยากสุ่มแล้วอะคือ ไม่ไหวอะ <laughs> ไม่ไหว เพราะว่าเดี๋ยว Diamond Cube จะหมดนะผมนะ อย่าหัวร้อนนะผมนะ ผมจะไม่หัวร้อนแล้ว ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะผมนะ ได้รหัสหลักไปแล้วก็ไม่เป็นไร เนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมา ไหนๆก็ไม่ได้ Sinon แล้วเนาะ เราจะทำการย้อมใจนะผมนะ โดยการทีมธาตุมืดผมอยู่ไหนเนี่ย ผมยังไม่ได้จัดทีมเลยนะทุกคน อ่า นี่ Sinon ธาตุมืดนะผมนะ ไม่ใช่ Sinon ลีฟานะผมนะ ลีฟาธาตุมืดนะครับผมนะ สิ่งที่ผมจะทำกับมันเลยก็คือผมจะ limit break มันเนาะ จริงๆหิน limit break ธาตุมืดตรงเนี้ยผมเก็บไว้ให้ตัว Sinon นะผมนะ แต่ผมกะไว้แล้วถ้าผมไม่ได้ Sinon ก็คือผมจะมาทุ่มกับลีฟาหมดเลยนะผมนะ ก็คือ ผลสรุปก็คือไม่ได้อะไม่ได้ก็คือไม่ได้นะผมนะ เออ ก็ไม่เป็นไรช่างมันนะผมนะ ถือว่ารหัสหลักผมได้ไปแล้ว ก็ยังดีนะผมนะ รหัสรองเราเล่นเอาที่พอไหวก็พอแล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องทุ่มมันสุดนะผมนะ โอเค อย่างน้อยมันก็ยังมาแล้วรีฟานะผมนะ เออ ผมไม่เอาถึง step ห้าแน่นอน หมดยังอะ หมดแล้ว โอเค เพราะว่าสมุดธาตุมืดผมเกลี้ยงเลยนะผมนะ ผมเลยอัพ skill พวกนี้ไม่ได้เลยนะ ดูดิ โอ้โห เหลือเยอะเลย โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็เออได้ตัวที่ไม่อยากได้มานะครับผมนะ บอกเลยว่าไม่อยากได้เลยแม้แต่นิด สำหรับลุงเบอร์คูลี่นะครับผมนะ ไม่มีอยู่ในหัวสมองผมเลยแม้แต่น้อยสำหรับตัวละครที่ชื่อว่าลุงเบอร์คูลี่นะครับผมนะ เนี่ยแต่ตอนนี้ตัวละครทุกตัวคือผมปั้นยังไม่หมดเลยนะ ดูดิ ถ้าไม่นับตัวละครฟรีที่ยังไม่ได้ปั้นเลยก็จะมีเนี่ย อ่าเนี่ยอิสคานตัวแรกนะครับผมนะ แต่อิสคานปั้นขึ้นมาก็ไม่มีอาวุธให้มันใส่ แล้วก็จะเป็นลิซาเบธ ลิซาเบธผมก็ไม่ปั้นอยู่แล้วนะผมนะ ที่จะปั้นก็มีอ่ะเนี่ยอันเนี้ยแคดินอลเนี่ยแกเอ้ยปั้นได้นะผมนะแคดินอลปั้นได้เนาะ แล้วก็จะเป็นอ่ะ Asuna ธาตุดินอย่างเงี้ยอ่ะฟานาติโออย่างเงี้ยลุงลุงเบอร์คูลี่ไม่เอาผมไม่อยากปั้นนะผมนะ แล้วก็จะเป็นอ่ะอย่างเงี้ยอีดิสอย่างเงี้ยอ่ะโอเคอีดิสปั้นได้แล้วก็เนี่ยอันเนี้ย Alice Alice ชุดไอเนี่ย Alice ชุดอาบน้ำเนี่ยยังไม่ได้ปั้นเลยนะผมนะ เนาะ ผมไม่รู้ว่าผมจะปั้นตัวอะไรก่อนดีไง คือระหว่าง Alice กับ แอดมินนะผมนะผมไม่รู้ว่าผมจะปั้นตัวอะไรก่อนสองตัวนี้นะผมนะ ลองโหวตดูไหม ใครอยากให้ผมปั้นตัวอะไรธาตุไฟ เออถ้าใครดูถึงตอนนี้นะ ใครอยากให้ผมปั้นตัวอะไรดีกว่าธาตุไฟระหว่าง Alice กับ แอดมิน ใครอยากให้ผมปั้นตัวอะไรดีกว่า แต่ว่าปั้นมาผมก็คงจะไม่ได้รีวิวนะผมนะผมไม่รู้ว่า ถ้าปั้นมาแล้วคลิปมันจะติดเหลืองหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่รู้นะเออแต่ก็เอาเป็นว่า ลองโหวตมาดูแล้วกันนะครับผมนะโอเคลองโหวตมาดูว่าผมอยากจะให้ผมปั้นแอดมินหรือว่าให้ปั้น Alice นะผมนะสองตัวนี้เนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผมนะถ้าใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะก่อยๆหน่อยนะครับผมนะผมนอยเลยแหละ <laughs> เออแม่งส่งกี่ step ก็ไม่ออกนะผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผม